ครับ มื้อนี้เวลาตี 4 แล้วครับ เดี๋ยวไปสุพรรณกันครับ มื้อนี้ไปหาปลาโดยทีมงานนอนเว็นครับ มื้อนี้ครับ ไปครับ เดินทาง
เอาขึ้นทางหน้านี่
เอาขึ้นทางหน้าเลยบ่
เอาไปเลย เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกัน
เอาละครับ ตอนนี้ฮอดพื้นที่แล้วครับ มาฮอดจุดหมายปลายทางแล้ว แต่ทางมันอาจสิแฉะแหน่จักหน่อย ฝนมันตก ครับ โอ้ ชมบรรยากาศครับ เบิ่งบรรยากาศแถวสุพรรณฮะ เขาเขียวอุ้มทุมดีขนาดเลย อ้าวครับ มาฮอดพื้นที่แล้ว ทีมงานนอนเว็นเตรียมตัวสิลงแล้วครับ มื้อนี้ได้หลายแท้ <laughs> ทีมงานนอนเว็นมาเองมื้อนี้ อ้าว ได้เวลาลุยแล้วครับ เขาไปเบิ่งน้ำว่ามันเลิกคือบ่เลิก ส่วนเขากำลังไปยังเบิ่งอยู่
เฮ็ดซุ่มไปวะ เออ ต้องหาซุ่มอยู่ข้างๆ ดีๆ ไว้ลมเขาอันไว้
ไปนะครับ วันนี้เขาลงไปใส่มองแล้ว นี่ครับ ลงไปใส่มองไว้ ถิ่มไว้จักคราวจั่งมายามใหม่ โอ้ มองก็ใส่ยากครับ
ปลาปลอมไหม
มองมันหยุ่งกัน <laughs> มันติดไอ้ลูกตะกั่ว แต่คนขึ้นอันห่วงนี่ก็ขึ้นยากอยู่ครับ ผมยังปีนเผากันละงางละงางอยู่ <laughs> เป็นตะกางแล้วบูบูมื้อนี้
ตรงไปเลย ตรงไปเลย เสาสีส้มไหม
เสาสีส้ม
ละฮอดเสาสีส้มพุ่นละ เออ อ้าว ถ้าเบิ่งครับ บาดนี้ถืกบ่ นี่ละเซียนแหตัวแท้ครับ หว่านเองเลย เลิกแฮงบ่
ตายแล้วมึงดิ
ท่วมคอเลยบ่ อาด ปลาเป็นตะมีตัวใหญ่เว้ย เอา ใช่ล่ะ คู่ขา โอ้ย ย่างหนีละบาดนี่ ลงมา ลงมา ลง
เห็นบ่
นี่แหละครับ เก็บด่างแล้ว บาทสุดท้ายได้ส่ำนี้แล้วครับ
อันนั้นโซเฟอร์ครับ อันนี้เด็กรถครับ
โอ้
หาหำบ่เห็นแล้ว
โอ้ ปลาคือสีทองบาดนี้ ปลาหยังสีทองทอง ปลาตะเพียนทอง
ตะเพียนทอง ตะเพียนเงินไปแล้วนี่
มันมีปลาตะเพียนเพชรบ่ปะ ปลาตะเพียนทองก็มีบาด ปลาตะเพียนเงิน ตะเพียนเพชรมีบ่เนาะบาดนี้เนาะ
สบาย ปลดยากว่ะ
ผมมันหลายไง พูดอะ พูดอะ
อะไรไปใส่ปลด
ไปก็ได้
ได้แล้ว มันไข่เต็มท้องเลย ถวายตัวนี้
ถวาย
ถวาย
โอ้ยบ้าบ่ปลากด
ปลากด
ปลากดวายเลย
ปลากดน้อย
อันนี้ปลาอย่างครับ
ปลาสร้อย
ครับสุด
ปลาหยังวะ เส
ปลามอง
เส นี่แหม บาทเดียวได้ส่ำนี้แล้วครับ โอ้ หลายแฮง ปลาเพิ่นหลายครับ หลายอีหลี
บ่ทันได้เลี้ยว
ครับ ปลาปิ้ง ได้มากก็มาปิ้งกันครับ น้ำมันเดือด เราก็ใส่ปลาบาดนี้ โอ้ย มีหัวปลากดเด้อครับ นี่ผมปลากด ปลาบู ว้า มันหลายอยู่ตัวนี้ นึกว่านี่น้อย มาเด้อครับเด้อพี่น้องกินข้าว ต้มปลาก็เรียบร้อย
นะครับผม
เออ
นะครับ ครับ
ปลาคอใหญ่นางกลาง เออ มาต้ม โอ้ย เหี่ยพร้อมครับเอ้ย โอ้ย เหี่ย เอาเหี่ยอีก
เนาะ เนาะ
ยังวะ
โอ้ย พี่ก็เตรียมไปปลาดิ
ไข่
มีปลานิล
ไข่ปรากฏว่า
หอยมาแม่ นี่นะครับ ทีมงานนอนเว็นก็นอนดีๆ คือเห็นนี่ละ นอนอีเลดอาดลาดอยู่ ทีมงานนอนเว็นนะมั้ง
เฮ้ย ไง วิ่ง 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 วิ่ง
ไปเลยจีเด้อ โอกาสหน้าที่มาใหม่ ลูกหลานทุกคน เดี๋ยวไปบอก
เอา สวัสดีครับ เด้อกลับก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าสิมาเยี่ยมใหม่ ได้เวลาค่ำแล้วครับ ครับ ครับผมครับ ขอบคุณหลายครับ
กลับก่อนนะคะ ลุงกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ทีมงานกลับแล้วครับ ค่ำแล้ว ได้เวลากลับแล้วครับ เออ ค่ำแล้ว หวนกลับกรุงเทพฯแล้วครับ